โอเคเขาก็ต้องกราบสวัสดีกันด้วยครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอาอันเสี่ยโบไม่อยู่แล้วทุกคนเลยก็เสี่ยโบไปเอาโทรศัพท์มาผมน้องเขาผมที่ส่งมาให้เสี่ยโบรีวิวนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะมาใส่เว็บ110 คันนี้
อันนี้ท่อที่น้อง MSR ท่อซิ่งรีส่งมาให้สปอนเซอร์นะทุกคน
ใช่ ตัวนี้นะ
วันนี้เราก็จะมา test รถ53ท้ายสั้นจีดิด
เอา
เบิ้งรถ โอ้ทรงมันได้วะทุกคนทรงมันมา
เลยเอา
โอ้ยครับทุกคนตอนนี้เราก็ออกมาตรงที่ไม่มีบ้านคนก็แบบสนามบุรีรัมย์1000 เมตรเราเช่นเคยนะผม ตอนนี้เราก็
มาเทสท่อ
test ท่อนะทุกคนก็เรามาฟังสตาร์ทให้ทุกคนฟังก่อนนะครับ
ป้าตีนเตีย
อ๋อถ่ายมากแห้งเหรอเสียงนั่นนี่
โอเคเขาก็ต้องกราบสวัสดีกันด้วยครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอาอันเสี่ยโบไม่อยู่แล้วทุกคนเลยก็เสี่ยโบไปเอาโทรศัพท์มาผม วันนี้เราก็ไม่มีอะไรมาก เราก็จะมารีวิวท่อให้น้องเขาผมที่ส่งมาให้เสี่ยโบรีวิวนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะมาใส่เว็บ110 คันนี้
อันนี้ท่อที่น้อง MSR ท่อซิ่งรีส่งมาให้สปอนเซอร์นะทุกคน
ใช่ ตัวนี้นะ
วันนี้เราก็จะมา test รถ53ท้ายสั้นจีดิด
เอา
เบิ้งรถ โอ้ทรงมันได้วะทุกคนทรงมันมา
ส่งปลาดุกตอดงอน
ทรงมันมาปะทุกคนฮะเออเดี๋ยว นี่ทุกคนทรง
นี่ก็จะเป็นดาบปลาสลามนะ
53เต็มระบบป่ะเนี่ยเลย ให้อันให้เบิ้งซื้อไปเนี่ย นี่บอรีวิวเจ้าของรถไป
บอก
นี่ทุกคนทีแรกอันนี้ใส่เป็นท่ออะไร ท่อเตอร์เจ๊ นี่ทุกคนท่อเดิมประมาณนี้เลยคนมันแบบมันไม่เท่มันไม่ทรงเชียงเท่าไหร่นะทุกคน
เพราะมันไม่ได้
นี่ท่อที่แรงๆเขาต้องใส่ท่อนี้ท่ออะไรนะเสียนะ
ใช่ ท่ออะไรก่อนนะ
MSR ท่อซิ่งใช้ในสนามแข่งเท่านั้นนี่มันต้องแบบนี้ใส่ทรงเชียง
เทวดาท่อสิ เดียว ไม่ครับผมใช้ในป่ามันเท่านั้น
ครับผม ก็นี่ครับผมเจ้าของรถครับเอ้ยครับผมอยู่ซิมไทยนะมันก็เห็นเดี๋ยวทริปหนีตำรวจ <laughs> พิมไทยทริปหนีตำรวจนะทุกคนทีแรกพิมไทยแบบว่าทำเป็นทรงอาร์มยืดนะทุกคน ตอนนี้
ใส่เป็นน้ำยืดแล้วก็โลเลต
กลายเป็นทรงเซ
ทรงเซ็งเทวดาตัวน้อย
เดี๋ยว มาดูรถก่อนนะทุกคน เจ้าของรถมาบอกเนี้ย นี่ ทำไปเพื่ออะไรเนี่ยครับ
นี่ทำเพื่ออะไรครับผม
ไล่ลมครับผม
เนาะมันค่อยลู่ลมนะทุกคน
แต่ว่าส่วนมากนี่ผู้ทรงเชงเขาใส่นี่คือก็จะเอาพวกเทปมาติดนะทุกคนเพราะว่าจะให้มันลู่ลมให้ลมมัน
แมน อ๋อที่ ยิงเขาจอไซเฟมอยู่ว่าแมนเต
แมนถอดออกดิ
เนี่ยแต่ว่าเขาต้องใส่
อันนี้ยันถึงแม่ได้เลยมึง
มันเสียดายเฟรมว่ะ
เสียดายฟรีไหมทุกคน
ก็เสียดายเสีย
นี่ครับได้กัน
ไออันนี้นี่ทำยังไงเนี่ยบอกหน่อยถอดเพื่ออะไรครับ
<laughs> บอกพี่บอกครับผม
ถามว่าให้ดากมันแบบคือเป็นเป็ดมันสาย
ให้ดากมันไทยให้ไทยมันสั่นเหรอ
ไอ้ว่ามีไทยเขาดูดนะครับ
โอ้
เขายิงดูดได้ว่าเดี๋ยวไปกันว่าเนี่ย
ว้าแสดงว่าสูตรนี้เด็ดดีเด็ด
แรงบอกถามก่อน
ก็
สเต็ปเท่าไหร่นะ53 53นันโลใช่ไหม
ครับผมรถจี๊ปครับ
ทำจากช่างไหนนะครับพี่
ครับช่างบอมครับผม
ช่างบอมลังสิต
ทำจากเศร้า
มันจาครับผม
ช่างบอมมันจานะผม เฮ้ยเขาเปลี่ยนเลยเดี๋ยวล่างเขา
ทำจากเสียอี
เฮ้ยเอาเปลี่ยนไหมเนี่ยกุญแจ
เดี๋ยวนะครับก่อนที่เราจะไปเปลี่ยนคือเราจะมาฟังเสียงท่อ
ฟังเสียง
โอ้มันแผลหนังเฮียงดี
คันนี้ก่อน เอาไม่คือเราสตาร์ทแต่เดิมบอกก็ได้
อันนี้ผ่าแพร่ใช่ไหม
มันเปิดแผลได้หรอ
แบบ
โอ้แสดงว่าสิเป็นทอผ้าแบบเปิด
มันบะเลน
แรงไม่ได้ดิ
มันมาเรียนเอาที่อันถือเนี่ยเอา
53กล่องเลยใช่ไหมครับพี่
กล่องเดิมครับนี่ครับกล่องครับ
นี่ผมเราก็จะ
ไม่ต้องเลย เบิ้ลน้อยๆนิดหน่อย พอ
เราก็จะฟังแค่นี้ผมว่ามันเป็นการรบกวนชาวบอกชาวบ้านเพื่อนนะครับผม
อัน ครับผม
ไม่ระเบิดเหรอ
ไปห้องแกะ
ใครที่เบิ้ลนะคือระวังเขาด่าพ่อด่าเมียด้วย
อ๋อแกขอทำงานไป
ให้ดูนะ
ยำตัวแล้ว
เดี๋ยวถอดใจก่อนถอดมีมันดิ
14 ปีนะ
ตอนนี้ก็แน่
เราถอดมีมันดี
มาจากไหน ฮะ
อันนี้ยังทันไง
เอาไปเจ้าไปตอด
ปาดยังกัน
ไปฮะ
นี่คนฝากท่อนั้นนะทุกคนนะท่อMR ท่อซิ่งนะผม
ใครที่สนใจก็ทักแชทเฟซบุ๊ก
ใครที่สนใจก็ทักเฟซผมมานะผมทักไปเฟซน้องเขาก็ได้นะผมก็
ใครที่ไม่ทักก็
มีให้เห็นนะคนงานเนี้ยบๆไล่ละเอียดชัดเจนนะผม
อะไรเนี่ย
แล้วตอนนี้ก็ให้
เราต้องใส่เป็นโล่สีอันนั่นไง
เสี่ยอี้แล้วก็พิมพ์ไทยเปลี่ยนท่อแบบนั้น
เราต้องใส่โล่สี
MR ท่อซิ่ง 100%
ไหน เอานี่ใส่เอาไปมาเบิ่งเลยมาลองใส่เบิ่งเลย
หรือว่า
ใส่ได้บ่
ฟิวเลยเหรอพ่อ
ป้าเจ้าอัน
โอ
เจ้า
้
ฟาดหัว
ใช่ไหมนี่ทุกคนแบบมีคอก็ประมาณนี้คออะไรเลย
ฟาดหัว หัวหลวมเลยว่ะ
อย่าว่า
พอหลวม
เบิ่ง ป้าคือใส่แดงมา หน่อยแห้งเด่น
นี่ เว้ยวันหล่นหล่มหามเลยใช่
อุ้ยหันมาได้สวย จะไปเนี่ย
เอาอย่างไง
อ๋อหลวมเนาะ
เดี๋ยวโอ้ยหัวเก็บอย่างเงี้ย
หลวมโบแสดงว่าทอนี่ที่เป็นของ
อ๋อ
ไล่
แล้วเพิ่งญี่ปุ่น
แสดงว่าทอมันเป็นของหาสาม
บอกมันเป็นของส้มเต็มระบบไหม
เรื่องมัน
อย่าง
ของมันเป็นซุ้มเข้มทอเต็มระบบยังเหรอ
ที่จำมันเมีย จำให้มันเมีย
ออกแล้วออกแล้วเนี่ยนะ
เอามาหลบลงไปเลย
เอามาทอมันนี่ก่อน
ทอ PM8
ได้อาม เอามานี่กูถือทอมึงไปจับเลยให้มันคุณ
อย่าเด่นเรื่องแล้วมันก็ได้พอ น่ากล่องนะ
ใส่แม่ใส่ข้อมัน
เดี๋ยวให้เชโบดูท่อ
แล้วเป็นเวลาทอดสิ่งฝากไว้ด้วยนะท้ายแดงๆอ๋อใส่แม่
ฟาดด้วยกล้องเลย ให้พี่พิมพ์ไทยถอดออก
ออกแล้ว
เสียมันหวานหมดอ๋อตากล้อง ถือหน่อย
โอ้ ถอด น็อตข้อทอสมัยนี้ถอดกับว่าเป็น <laughs> ให้พิมพ์ได้มาถอดให้ใส่
เป็น
นี่นะทุกคนตอนนี้เรา เกิดปัญหาแล้วใช่ไหมเสียอี
ครับผมก็คือว่า
ประเก็น เขาเอินประเก็นใจ
เสามัน
ประเก็นกับเสามันเข้ากันไม่ได้วะน้องๆ
บ่เสา เขาว่าได้เอื้อนไปกินบ่ว่าตัวขอบบ่
ตัวครอบท่อนะทุกคนมันต้องดัดเอา เฮ้ยมันหักนะมึงได้แล้วปะหนึ่ง่
ก็อยู กับสร้างพิมพ์ไทย
เฮ้ย อ๋อกูเสียงระเบิดแล้วไงเนี่ย
เหลือนิดเดียวจอย
ได้แล้ว นี่คนดูนิดเดียวนิดเดียว
นิดเดียวดีดี
มันใส่ไม่ได้นะ
ได้อยู่เดี๋ยวนี้เดียวนั่นต่อขึ้น
น้อง
ขอแล้วได้แล้วนั่นขอได้แล้วนั่น
ข้างในเขาว่าได้
ปัก
ยมขอบตาดำเพราะตามันเห็นแต่เห็นชัดเธอ
เอ้ามือขึ้นอีกขึ้นอย่างนี้เขาวันลักซะโยมาเต
โอ้นี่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 บอกกันว่าไปว่าไป
เสื้อโบเด
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้ทำการดัดแปลงมันเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน ดูดิคอใหม่ๆเฉียมๆสไตล์เสียอีบันว่าง
พุ่งดำ
ใส่เรียบร้อยแล้วแต่ว่ามีปัญหานะทุกคนก็ที่ยึดกับอันนี้มันไม่มันใส่กันไม่ได้นะทุกคน
เจ็บเขาเอื้อนว่ามันไม่ตรงลื่น
มันบ่ฮอด มันบ่ฮอดนะทุกคน
มันไม่ได้
เดี๋ยวให้ช่างมันทำก่อนนะทุกคนเดี๋ยว
เดี๋ยวให้ช่างพิมพ์ไทยสายลำ
เราถ่ายให้ดูตอนทำเสร็จเลยทุกคน
ช่างพิมพ์ไทยสายลำ ก็ โอเคครับน้องทุกคนคือเราก็ใส่ท่อเสียบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วผม วันนี้ก็ เราก็ใส่ท่อเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อ๋อขดขาวนะขดได้ เนี่ยผมก็ให้พี่พิมพ์ไทยกำลังทำอะไรครับผมพี่
ตัดหน่อยกุ้งครับ
กำลังตัดหน่อยกุ้งออกนะครับ
เพราะมีดไหม
เพราะเราไม่มีมีดนะผมเพราะว่า มันไม่สามารถมันไม่สามารถถ่ายมีดลงได้นะครับ จะเป็นประมาณนี้ครับผมทรงมาดูทรง
ตรงก็ได้ครับ
เช ดเสียโบก็คุยกับของขวัญชิ้นใหญ่
เอามันมีให้เลือกว่า S หรือ R บอ
นี่นะครับผมเรามาดูคอนะคอก็ใหม่ๆเนาะผมเลี่ยมๆเลยเดี๋ยวเราจะสตาร์ทฟังเสียง แล้วเราก็จะไป test ออกตัว
ตามสตาร์ทหน่อย
ออกจากสองลันเดี๋ยวให้เสียเอื้อนเสียอามสตาร์ทแล้วเสียอามไปตัดทรงผมอะไรมา <laughs> ทรงประดุกตัดงาน <laughs> เดี๋ยวให้เสียอามสตาร์ทฟังเสียงแล้ว ป้านี่คือสตาร์ทมาลงเหรอ เฮ็ดคงจะหามาได้ดิ ยังชอบอ่ะ
อ๋อก็ตามมาดีด้วย
ป้าบัว คุณแก้วเปิด คุณแก้วเปิดเนาะเดี๋ยวอัน คือเดี๋ยวเราให้พี่เจ้าของมาสตาร์ท ยังก็จะมาเนี่ย เสียงก็จะ จามไปถึงกล่องนะ
เดี๋ยวเราฟังแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเราจะไปฟังนอกบ้านนะทุกคนเพราะบ้านเสียงดังไง เราได้กลับไปก่อน
ได้แล้ว
ได้จอดก่อน
ออกโชว์นะ
โอ้ยครับทุกคนตอนนี้เราก็ออกมาตรงที่ไม่มีบ้านคนก็แบบสนามบุรีรัมย์1000 เมตรเราเช่นเคยนะผม ตอนนี้เราก็
มาเทสท่อ
test ท่อนะทุกคนก็เรามาฟังสตาร์ทให้ทุกคนฟังนะครับ
ป้าตีนแตก
นี่ไปลอง test ออกดูแล้วเมื่อกี้แบบว่าท้ายมันโคตรมาครับ
แต่เพราะว่าคือเกียร์สี่ก็แบบ โดนอยู่นะเอ๊ะ
เกียร์ซี่เตือ
คันเลื่อนนี่ซื้อ
บ่ละมันตื่นยังไงมัน
คันมันเลื่อนนี่ซื้อ
แต่ว่าคัดจะลื่นๆนิดนึงนะทุกคน53
คือมาอยู่
1000 เมตร
ใช่ปะ
รถจี๊ปรถจี๊ปประมาณพันเมตร
รถจี๊ป เอาสตาร์ท
รถคันนี้รถจี๊ปนะครับคันนี้ครับ
สตาร์ฟังเสียงของฟัน
เอาเสร็จละ
เอาละบานนี่
ฟังคลิป
นี่อย่ามาลงอ่ะอย่ามาลงอ่ะ อ๋อเสียอีวันโตครับเว้ยเราพังเดินเบากัน นี่นะเดินเบาๆอ่ะ รอบตัด เจ้าคนนะให้ เดิน อ๋อเสียงโคตรเต็มมาเสียงโคตรเต็มมา
เต็มแห้งเสียงอ่ะ
เดี๋ยวนะ
ว้าย เสียง
โดนแล้ว
เสียงโคตรเต็ม
น้ำมันไม่สิ
เมื่อกี้ได้เต็มอยู่เมื่อกี้
เบิ้ลได้ปะ
จำไหม
โอ้ย พอแล้วพอแล้วพอแล้ว มันในห้างของเขา <laughs> สปอนเซอร์หัวใจนะนี่ เดี๋ยวคนเดี๋ยวให้เสียยี่ลงว่าก็แต่ว่าเสียงมันโคตรมา
คันนี้มันตัดร่มตรงนี้แล้วใช่ไหม
เนี่ย
คันนี้มันตัดร่ม
เอออันนี้ออกซื้อออกเรากลับมาเด้อไม่ต้องไปไกล อ๋อโคตรมาก ว่าเสียยี่วันโตครับ1000 เมตรเว้ย วันโตครับ1000 เมตร
เอ้ยส่งคนใดมึงไกลไหมอ๋อ
มาแล้วทุกคน ชี้ยังรถมันนี่ เตือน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  นะเนี่ยนี่ เบิร์นยางนะเบิร์นยางนะยางหัวมันนี่ เบิร์นยางเด้อยางอาบยางยก ไปแล้วคน อ๋อถ่ายมากแห้งเหรอเสียงอันนี้
โอเคครับก็ต้องการสวัสดีกัน คือเราก็เปิดคลิปแล้ว
เรา จะเทสรอบสุดท้ายแล้วเราก็จะเข้าบ้าน
ทุกคนครับคือตั้งแต่เสี่ยโบทำคลิปมาผมไม่เคยเห็นเสี่ยโบ
อ๋อ
ออกตัวนะทุกคน
ครับเราเด้งมันนั่น
แน่นอน เนี่ยผมวันนี้เราก็จะให้เสี่ยโบออกตัวนะผม เสี่ยโบจะออกตัว53ดูป้ามันคนขาว คนขาว
อ๋อนี่ไงวะ
อ๋ออย่างนี้โบ เครื่องหนึ่งไปคือจับเกียร์เครื่องหนึ่ง เสี่ยโบจะกล้าออกหรือเปล่า ป้าเอาอันคือแค่53เลยสวมไม่ขับ6เดี๋ยวให้เสี่ยโบออกตัวดูโชว์เข้าไปครับ
ว่ากล้าเว้ยเฮ้ยโล
รถ
จริงๆกูว่ากล้าแรงใจกูตึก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 กู
มาโอ้ขอออกเถอะ
เฮ้ยน้องให้จะอยู่ว่าป้อนหัวใจกูเต้นแห้งกันตื่นเต้นเว้ย เฮ้ยออกเต็มด้วยออกเต็ม เออไอ้เหี้ย โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็จะปิดคลิปกันเลยนะทุกคนไปปิดคลิปแล้ว
ครับผม ใครที่ชอบคลิปนี้นะผมก็
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะทุกคนก็
ถ้าไม่กด subscribe มันจะไม่ได้มีคลิปใหม่นะ
ครับผมก็อยากให้รีวิวอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรกับท่อใบนี้ก็คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจได้นะคน
แต่ว่าคลิปหน้าเราจะเอาท่อ66ชัก5ของคันสีวาล์วเรามาใส่
อยากให้ ครับผมเราก็มาใส่น้องส้มจี๊ดเลยนะคนนะใครอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไป
DJ Remix.